สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP ค่ะ และตามสัญญานะคะจากเมื่อคราวที่แล้วว่าเรายังคงอยู่ที่ตลาดยิ่งเจริญค่ะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะโอ้โหเดินวันเดียวไม่หมดจริงๆค่ะ มีร้านค้ามากมายจริงๆนะคะ รวมถึงร้านอาหารอร่อยๆก็ยังมีอีกเพียบเลยที่เรายังไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะ รวมถึงสินค้าราคาถูกแต่ว่าคุณภาพดีเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่ารวมถึงไปหาอะไรอร่อยๆทานด้วยค่ะ ถ้าหากว่าใครที่เดินผ่านไปผ่านมาเห็นป้ายของตลาดแห่งนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนป้ายตลาดธรรมดา แต่คุณผู้ชมทราบไหมคะว่าตราสัญลักษณ์ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยแหละค่ะ เหมือนกับคำสั่งสอนที่คุณสุวพีได้ฝากเอาไว้ให้กับลูกหลานทุกคน ซึ่งมีเนื้อหาที่น่าสนใจมากๆเลยล่ะค่ะ อันไข่ไก่ถึงมีค่าเพียงน้อยนิด หากคิดถึงความหมายนั้นยิ่งใหญ่ แม่นำมาสอนลูกหลานให้จำไว้ เปรียบแม่ไซตั้งตนยากลำบากจริง ทดลองเอาไข่ไก่มาวางตั้ง หากพลาดพลั้งไข่จะล้มลงเกลือกกลิ้ง เปรียบเช่นแม่ตั้งตัวมาอย่าประวิง งานยากยิ่งสำเร็จได้ใจอดทน ต้องล้มลุกคลุกคลานมานานนัก ดังเช่นจักตั้งไข่ให้เป็นผล ขอเจ้าจงจำไว้ในใจตน ขอทุกคนตั้งไข่ไก่ได้สมจิน ซึ่งคำเปรียบเปรยนี้นะคะ ก็เปรียบเปรยกับชีวิตเหมือนการตั้งไข่ค่ะ ซึ่งทำให้เราได้ฟังแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าประทับใจมากๆเลยละค่ะ
แม่โดนใจจริงๆนะครับน้องจิ๊บและที่ตลาดยิ่งเจริญแห่งนี้ก็ยังมีสถานที่ที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจของคนในตลาดยิ่งเจริญครับนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อสมบุญและเจ้าแม่ต้นไทรซึ่งเป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่เคารพศรัทธาและเชื่อมั่นในความศักดิ์สิทธิ์โดยในทุกๆปีครับเมื่อถึงเทศกาลจะมีผู้เคารพศรัทธามากราบไหว้ขอพรกันอย่างเนืองแน่นครับและได้ประสิทธิผลสมปรารถนากันทุกคนไปครับ และตอนนี้ก็ได้เวลาของการตะลุยตลาดยิ่งเจริญกันต่อแล้วล่ะครับกับร้านแรกที่เขาดังขึ้นชื่อในเรื่องของความอร่อยตลอด 24 ชั่วโมงที่น่าแวะชิมเป็นอย่างยิ่งครับกับร้านนี้ครับร้านข้าวต้มยิ่งเจริญ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้คุณป้าค่ะมีเมนูเยอะจังเลยวันนี้มีเมนูทั้งหมดกี่เมนูคะ
มี 32
32 เมนูนะคะ
ค่ะ
แล้วเปิด 24 ชั่วโมงเนี้ยค่ะคุณป้าค่ะเมนูวันหนึ่งเนี่ยซ้ำกันไหมคะหรือว่าผลัดกันช่วงเช้ากับเย็น่
เปิด มันก็ซ้ำกันมันมีเปลี ยนแค่5อย่างเนาะวันหนึ่งอะ
อ๋อวันหนึ่ง
อา
ก็คือ
ป้าจะสลับ5อย่างวันหนึ่งจะเปลี่ยนแบบผัดไปเรื่อยๆ5อย่างวันหนึ่งก็เปลี่ยนแค่5อย่างเองถ้าเปลี่ยนหมดทุกอย่างไม่ไหวแล้ว
ค่ะ อืม ไม่ไหวทำไม่ทัน
<laughs>
เปิดมานานหรือยังคะคุณป้า
22ปีแล้ว
22 ปีแล้วดูแลเองมาตลอดเลย
ค่ะ
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย <laughs> มัน
<laughs> เหนื่อยแต่ว่าก็ยังแบบยิ้มแก้มใสเลยนะแสดงว่ามีความสุข
เมนูอาหารของร้านนี้นะครับก็เต็มไปด้วยเมนูที่น่าลองลิ้มมากมายครับกับความอร่อยสดใหม่ที่คัดสรรวัตถุดิบและเครื่องปรุงชั้นเลิศมาปรุงเมนูแสนอร่อยให้ได้ลิ้มลองและก็ส่งกลิ่นหอมโชยละมุนชวนให้น้ำลายสอซึ่งในทุกเมนูที่ได้ชิมนะครับต้องขอบอกครับว่ารสชาติกลมกล่อมเข้ากันได้ดีอย่างลงตัวในทุกรสชาติครับและนอกจากความอร่อยแล้วราคาของร้านนี้นั้นก็แสนเป็นกันเองครับหากใครเดินทางผ่านมาที่ตลาดแห่งนี้แล้วก็อย่าลืมแวะมาชิมกันด้วยนะครับ
ป้าขาขายข้าวต้มแบบนี้มาทั้งหมด 22 ปีแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะกับอาชีพนี้
ก็สนุกนะ
สนุกใช่ไหมคะก็ได้ทำอาหารเปลี่ยนเมนูทุกวัน
<laughs> ค่ะ
ค่ะ
ก็สมัยก่อนมาใหม่ๆก็ขายเลี้ยงลูกอะ
อ
6คนืนะ
ม อ๋อ6คนแล้วตอนนี้เรียนจบ
อาจบปริญญาตรีหมด
ทุกคนโอ้แล้วมีลูกคุณป้ามาช่วยทำมาสานต่อกิจการนี้
<chuckles> มีเขาเป็นแม่ครัว
ตลอด อ๋อเป็นแม่ครัวทำเอง
เป็นแม่ครัว 2คน
อ๋อค่ะ
ก็สับกัน
ในเรื่องของการที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยชอบแล้วก็มักจะมาซื้อ
ลูกค้าเยอะ
อาหารร้านคุณป้าเยอะคุณป้าคิดว่าเป็นเพราะอะไรอะคะ
เยอะเยอะมาก ก็รสชาติติดเขาที่เขากินแล้วถูกปากถูกลิ้นนะ
อ๋อค่ะนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะทำด้วยใจแบบนี้นะคะก็เลยทำให้มีลูกค้าติดแบบเยอะมากๆนะคะถ้าอย่างงั้นเดี๋ยววันนี้จิ๊บอาจจะขอลองชิมสัก2เมนูแล้วกันค่ะคุณป้าคะ
จ้ะได้เลยจ้ะได้เลย
เอาเมนูไหนก็ได้นะคะให้คุณป้าแนะนำมาได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สำหรับใครที่ชอบเมนูสเต็กปิ้งปิ้งย่างย่างห้ามพลาดนะครับกับร้านนี้ครับร้านนอมังดีกริลความอร่อยในราคาย่อมเยาแต่คุณภาพระดับโรงแรมเชียวนะครับ
On the other side of a street I knew stood a girl that looked like you.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ร้านสเต็กโนมังดีชื่อคุ้นๆนะคะคุณพี่คะ
มั่งดี ครับ
เป็นมายังไงคะร้านนี้
ร้านนี้ผมก็เคยอยู่หลายโรงแรมมาก่อนนะครับ แต่ผมไปอยู่กับคุณลุงเลยมาเปิดร้านให้ผม
อ๋อ คือเป็นเชฟที่
อ๋อ ครับ
ทำอาหารให้กับตามโรงแรมต่างๆ แต่ว่าตอนนี้มาเปิดร้านเป็นของตัวเองที่ตลาดยิ่งเจริญ
ครับผม
ร้านนี้นะคะเขามีเมนูเด็ดนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจมากเลยก็คือเมนูไหนคะ
เป็นสเต็กเนื้อนะครับ เนื้อทีโบนสเต็กผมก็คิดว่าคุณภาพในห้างในโรงแรมก็เท่าๆกันนะครับ เพราะผมซื้อวัตถุดิบมาจาก ห้างมาเหมือนกัน ก็เคยทำมาก่อน แล้วก็มาทำที่ตลาด
เห็นไหมคะ ไม่ต้องติดค่านิยมนะคะว่าอุ้ยสเต็กถ้าเกิดว่าเป็นที่ตลาดหรือว่าเป็นที่อื่นที่ไม่ใช่ตามโรงแรมหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะ จะไม่อร่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่อร่อยแน่นอนเป็นเชฟจากโรงแรมมาทำให้กินเองเลยค่ะ ใครที่อยู่แถวนี้หรือว่าอยากจะมาลองชิมนะคะ มาได้เลยที่ร้านนี้นอมังดีกริล
ครับ
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วกับเมนูสเต็กเนื้อทีโบนเนื้อวัวชั้นดีที่ผ่านการหมักและนวดก่อนนำไปวอร์มไฟอ่อนๆ จากนั้นก็เร่งไฟให้แรงสม่ำเสมอครับ จนเนื้อเริ่มสุกเกรียมกำลังดี มาจัดวางเคียงคู่กับผักสลัดและก็ราดด้วยน้ำซอสรสชาติหอมละมุน ที่เมื่อได้ลองรับประทานควบคู่กันนะครับ ก็ต้องแทบร้องอุทานออกมาถึงความอร่อยลงตัว ที่คุณต้องประทับใจเลยครับ
และสำหรับ 2 ร้านเด็ดนะคะที่เราจะได้ชิมกันอีกแล้วนั่นก็คือนี่โซนนี้นะคะนี่ต้องเอาข้าวต้มมาไว้ได้ด้วยนี่ร้านข้าวต้มของเจ๊ติมนะคะข้าวต้มตลาดยิ่งเจริญค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นแปลกแหวกแนวอีกอย่างหนึ่งนะคือสเต็กจากร้านนอบังดีนั่นเองนะคะอันนี้เป็นทีโบนสเต็กนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ เป็น2แบบ2สไตล์ที่ บอกไม่ถูกเลยอะว่าอันไหนมันอร่อยมากกว่ากันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ชิมอาหารกันบ้างแล้ว นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าตลาดยิ่งเจริญยังไม่ได้มีความอร่อยแค่นี้นะคะ เรายังมีอาหารอร่อยๆให้รอได้ชิมอีกเพียบเลยค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเดินดูกันดีกว่าเนาะไป